สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับ รายการอร่อยริมทาง โครงการเชียงรายวันนี้พาท่านมาทานอาหารอิตาเลียนในบรรยากาศสบายๆครับ ที่โรงแรมThe Legend Resort and Spa ณห้องอาหาร Algilini แห่งนี้ครับ เขามีอาหารอร่อยที่ทำแบบ original ครับ ก็คือพิซซ่าโดยฝีมือของคุณลูก้าซึ่งเป็นเชฟจากอิตาลีเขามาทำพิซซ่าแบบ original คือแบบดั้งเดิมของคนอิตาลีจริงๆ ก็คือจะมีเตานะครับสำหรับที่จะอบพิซซ่าเขาจะทำปั้นแป้งตีเป็นแผ่นเหมือนโรตีเนี่ยนะครับ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงอะไรต่างๆนานานะครับก็ใส่เข้าไปเตาอบของเขาเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะไปได้ดูวิธีการทำพิซซ่าแบบสไตล์อิตาเลียนแท้ๆ และไปอิ่มอร่อยกับอาหารจากอัลจิลินี่ห้องอาหารอิตาเลียน โรงแรม The Legend Resort and Spa ครับ มัสยาลิ้นทอง รับรองความอร่อยครับ
La prima rosa rossa è già sbocciata e nascon timide le viole mammole. Ormai la prima rondine è tornata, nel cielo limpido comincia a volteggiar. Il tempo bello viene ad annunciar. Aprite le finestre al nuovo sole, è primavera, è primavera. Lasciate entrare un poco d'aria pura, con il profumo dei giardini e i prati in fior. Aprite le finestre ai nuovi sogni, bambine belle, innamorate. E forse il più bel sogno che sognate sarà domani la.
Now a big promotion, Italian, ristorante italiano Angelini Legend Hotel, and tutta la pasta, insalata e la pizza, pizza molto buona, grande, e la pasta tutta arriva dall'Italia, tutti i prodotti, prezzo molto bassi, 150-170 baht a piatto, very, very, molto molto buono, very, molto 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 buono.
Sul davanzale un piccolo usignolo, dall'ali tenere le piume morbide, ha già spiccato il timido suo volo e contro i vetri ha cominciato a picchiettar. Il suo più bel messaggio vuol portar.
È primavera, è primavera. Aprite le finestre ai nuovi sogni, alle speranze, all'illusione. Lasciate entrare l'ultima canzone che dolcemente scenderà nel cuore. Nel cielo fra le nuvole d'argento, la luna ha già fissato appuntamento. Aprite le finestre al nuovo sole, è primavera, festa dell'amore. La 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 la. Aprite le finestre al primo amore.
Capricciosa, mushroom, bell pepper and salami, everything from Italy. Tomato from Italy, Divella, mozzarella from Italy. Dai, ora, me siamo Lady Gaga, stopping. Dai, come on. Ok, mai?
โอเค thank you.
Ok, thank you.
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ผมมานั่งทานอาหารอิ่มอร่อยกับอาหารอิตาเลียนนะครับ โดยการดูแลของโรงแรม The Legend Resort and Spa ที่ห้องอาหารอัลจิลินี่แห่งนี้ครับ เมื่อกี้มิสเตอร์ลูก้าก็ได้มานั่งคุยกันอยู่นะครับ ก็พูดกันไปหลายเรื่องนะครับ ทั้งเรื่องของอาหารอิตาเลียน เรื่องของฟุตบอลยูโรโอ้วันนี้ทานอาหารแบบเยอะมากเลย สั่งอาหารมานะครับก็จะมีสปาเกตตี้นี่แหละฮะหนึ่งอย่างนะครับ ซึ่งเป็นสปาเกตตี้สูตรของอิตาเลียนแท้ๆเลยนะฮะแหมชื่อเรียกยากสักหน่อยผมคงต้องดูโพยนะครับสปาเกตตี้อามาดิเชียนครับเนี่ยฮะโอ้โหทานกันนะครับยังมี นะอาหารเรียกน้ำย่อยที่เขาเรียกว่า aperitif ด้วยนะครับ อันนี้เป็นแซลมอนครับแซลมอน แล้วก็จะมีพวก เซรามี่นะครับซึ่งเป็นพวกเนื้อเย็นต่างๆนะครับ แล้วก็มาถึงอาหารเรียกน้ำย่อยอีกอันหนึ่งซึ่งเป็น เนยแข็งกับ มะเขือเทศ ถ้าเป็นคนบ้านเราอาจจะดูรู้สึกว่าจะทานยากทานลำบากหน่อยครับ แต่ก็ทานไปแล้วเนี่ยผมก็ชอบนี่นะฮะ ซาลามี่เนี่ยครับเป็นเนื้อเย็นที่ทานกับเนยแข็งครับเหมือนมันเข้ากันพอดีเลย เนยแข็งชนิดเค็มนะฮะทานกับซาลามี่ซึ่งมีให้เลือกเป็นเนื้อเย็น 2 ประเภทนะครับ ซึ่งจะเป็นเนื้อ คุณลูก้าบอกเป็นเนื้องัวนะครับแท่งยาวๆเลยเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อกล้ามเนื้อที่เป็นแท่งยาวๆเนื้อสัน แล้วขวานให้บางครับบางบางบางเอาไปแช่ให้เย็นเสียก่อนแล้วฝานนะครับบางบางๆออกมาแล้วก็มาทานกับเนยแข็งรสชาติกลมกลืนอร่อยลิ้นดีแท้จริง ๆ เลยนะครับสำหรับ ซาลามี่กับ เนยแข็งนี้นะครับ มาถึงอันนึงครับแหมทานหมดไปแล้วครับ คุณโอก็ทานไปด้วยบอกอันนี้ชอบมากนะก็คือลาซานญ่านะลาซานญ่าก็จะเป็นพาสต้าอย่างหนึ่งนะครับ ที่ ราดด้วยซอสเนื้อข้างบนลาซานญ่านั้นครับมากินแล้วบอกว่าถ้ารสชาติที่คนพอจะเคยทานพิซซ่ามาได้บ้างนะครับทานลาซานญ่าบอกว่าโอ้อร่อยจริงๆเยี่ยมมาก รสชาติกลมมันๆด้วยชีสนะครับแล้วก็จะออกมีเค็มๆเล็กน้อยแล้วก็ความ นุ่มละเอียดของเนื้อชีสเนี่ยครับเคี้ยวไปจมเคี้ยวดีแท้เลยครับแล้วก็จะมีเนื้อบดเนี่ยโรยอยู่ข้างหน้า สุดยอดต้องใส่ไอ้นี่นิดหนึ่งครับนี่ฮะ เขาเรียกว่าอะไรพริกไทยดำใส่พริกไทยดำสักนิดหนึ่งในลาซานญ่าหรือว่าจะเป็นสปาเกตตี้อย่างที่ผมทานนี่ก็ได้อร่อยครับนะนอกจากนั้นก็ยังมีอาหารซึ่งเป็นอาหารแนะนำอาหารแนะนำชุดนี้เป็นอาหารที่ เป็นอาหารโปรโมชั่นครับถ้ามาทานอาหาร ที่ห้องอาหารอัลจิลินี่ของโรงแรม The Legend Resort and Spa ที่เกาะลอยเนี่ยครับ ประเภทลาซานญ่ามี 20 ชนิด นะครับแล้วก็สลัดเนี่ยเขาบอกว่ามีประมาณ 20 ชนิดเหมือนกัน แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือพิซซ่า 3 อย่างนี้ครับเป็นอาหารโปรโมชั่นมา 2 คนจ่ายคนเดียว ถ้ามา 4 จ่าย 2 มา 6 จ่าย 3 มา 10 จ่าย 5 เรียกว่าจ่ายครึ่งเดียวก็พอแล้วครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับจนถึงวันที่ 31 สิงหาคม 2555 ที่จะถึงนี้นะครับก็หมายเลขโทรศัพท์ที่จะโทรศัพท์สั่งจองสำรองที่นั่งกันของห้องอาหารอัลจิลินี่โรงแรม The Legend Resort and Spa 053-910-400 ครับ 053-910-400 เปิดบริการ 6 โมงเย็นจนถึง 5 ทุ่มครึ่งครับ สำหรับรายการ อิ่มอร่อยริมทางโครงการเชียงรายวันนี้นะครับก็พามาชิมอาหารอร่อยๆกันอีกที่หนึ่งครับ สำหรับ การรับรองความอร่อยนั้นมัสยาลิ้นทอง รับรองความอร่อยครับ
La prima rosa rossa è già sbocciata e nascon timide le viole mammole.